อสม.หมอประจำบ้านด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน ต้องทำอะไรบ้าง หลักสูตรอสม.หมอประจำบ้านสำหรับอสม.นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน มีอบรมพัฒนาศักยภาพเพิ่มเติมค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอจะมาพูดคุยกับพวกเราในเรื่องของอสมหมอประจำบ้าน ที่ทำหน้าที่คุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพ ด้วยวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนนะคะ อันนี้ก็จะมีอสมของเราอยู่กลุ่มหนึ่งที่ได้รับการอบรมจากกรมวิทยาศาสตร์นะคะ ตอนนี้กรมวิทยาศาสตร์มีความรู้เพิ่มเติม แล้วก็มีแอปพลิเคชันมาให้ใช้นะคะ ก็คือกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นอกจากจะอบรมอสมแล้วก็จัดพี่เลี้ยงให้แก่อสมทุกพื้นที่ด้วยนะคะ อันนี้เขาก็จะมีการขับเคลื่อนด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน ก็คืออสมกลุ่มนี้สามารถตรวจวิเคราะห์สารตัวอย่างที่สงสัยว่าจะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคได้นะคะ เขาก็จะมีเพิ่มเติมความรู้เพื่อให้อสมทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน มีความรู้มีความเข้าใจ สามารถนำความรู้ไปคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพได้ แล้วก็อสมหมอประจำบ้านกลุ่มนี้นะคะ สามารถเลือกใช้ชุดทดสอบในการคัดกรองผลิตภัณฑ์สุขภาพได้อย่างถูกต้อง สามารถใช้แอปพลิเคชัน ด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้อย่างถูกต้องนะคะ รวมทั้งจะมีการแนะนำเรื่องของการคัดแยกเห็ดพิษโดยแอปพลิเคชันนี้ได้ด้วยนะคะ แอปพลิเคชันนี้นะคะมีชื่อว่ากรมวิทย์ with You เราสามารถที่จะสืบค้นข้อมูลความรู้ ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ ด้านยาด้านอาหารและเครื่องสำอาง จากแอปนี้ได้เลย สามารถคัดแยกเห็ดพิษของประเทศไทยได้ด้วย มีข้อมูลเพียบเลยนะคะ ยังมีระบบตรวจสอบเครื่องวัดความดันนะคะ หรือว่า BP Sure เพื่อจะได้มั่นใจว่าเครื่องวัดของเราได้มาตรฐาน ซึ่งทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็จะอบรมให้พี่เลี้ยง แล้วพี่เลี้ยงก็มาดูแลอสมต่อ ฟังดูแล้วอสมของเราก็เก่งมากเลยนะคะ สามารถที่จะดูแลประชาชนในพื้นที่ของตัวเองได้ด้วย คุ้มครองผู้บริโภคในพื้นที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ สะสมความรู้มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น มีการถ่ายทอด มีการเติมความรู้ให้อยู่ตลอดเวลาเลย กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็สามารถที่จะควบคุมให้ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้บริโภคปลอดภัยโดยผ่านอสมหมอประจำบ้านที่มีความรู้กลุ่มนี้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาแจ้งอสมเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ